The Muhammad Journey Podcast ชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
วันนี้เรากลับมาเจาะลึกข้อมูลประวัติศาสตร์อิสลามกันอีกครั้งนะคะ คราวนี้เป็นเรื่องที่เอ่อสำคัญมากเหตุการณ์หนึ่งเลยก็คือเรื่องราวที่สมรภูมิอูฮุด จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามาเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่การศึกธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นการเผชิญหน้าที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อน
ใช่เลยครับ คือข้อมูลต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยชี้ให้เห็นภาพรวมที่เอ่อน่าสนใจมาก เริ่มจากที่ว่าฝ่ายมุสลิมเนี่ยดูเหมือนจะจะได้เปรียบก่อนในช่วงแรกๆ
ค่ะ
แต่แล้วสถานการณ์มันก็พลิกไปเลย
จุดนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ ว่า เอ๊ะ อะไรเป็นตัวเปลี่ยนเกมขนาดนั้น ในข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย เขาเน้นเรื่องการฝ่าฝืนคำสั่ง ชัดเจนมาก โดยเฉพาะกลุ่มพลธนูใช่ไหมคะ ที่อยู่บนภูเขาที่ได้รับคำสั่งมาแบบเฉพาะเจาะจงเลย
ถูกต้องครับ ชัดเจนมาก ประเด็นคือพลธนูบางส่วนเนี่ยเอ่อตามข้อมูลคือเขาตัดสินใจละทิ้งตำแหน่ง คือเข้าใจไปว่าการรบมันจบแล้วชนะแล้ว ก็เลยอยากจะลงมาเก็บทรัพย์สิน หรือที่เรียกว่าคอนิมะนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วการตัดสินใจตรงนั้นแหละครับ ที่แบบว่าไม่ได้ยึดตามคำสั่งเป๊ะๆเนี่ย มันกลายเป็นเปิดช่องเลยให้ให้กองกำลังของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาตีโอบมาทางด้านหลัง
โอ้โห นึกภาพตามแล้ว
ครับ ซึ่งกระทบหนักมากกับรูปขบวนทั้งหมดเลย
เห็นภาพชัดเลยนะคะ ถึงผลกระทบที่มันตามมาจากการตัดสินใจแค่แวบเดียวจริง ๆ ภายใต้ความกดดันในสนามรบด้วย แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่เอ่อในเอกสารเรียกว่าบทเรียนอันเจ็บปวด เรื่องนี้เขาขยายความไว้ยังไงบ้างคะ
คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เอกสารไม่ได้มองแค่ว่า เออ แพ้เสียหายจบ แต่เน้นมาก ๆ ว่าเหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนที่ที่ฝังลึกจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ทางทหารอย่างเดียว แต่เหมือนเป็นบททดสอบศรัทธาเลย ทดสอบความอดทน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ การเชื่อฟังผู้นำ
อืม
การเชื่อฟังอย่างแท้จริง แม้ในตอนที่ดูเหมือนว่า เฮ้ย เรากำลังจะชนะแล้วแท้ๆนะ
ค่ะ
ความผิดพลาดครั้งนี้ถูกบันทึกไว้ ถูกถ่ายทอดต่อมา เพื่อจะย้ำเตือนเลยถึงความสำคัญของวินัย แล้วก็การมองภาพรวมไม่ใช่มองแค่สถานการณ์ตรงหน้าอย่างเดียว
เหมือนกับว่าความผิดพลาดครั้งนั้นนะคะไม่ได้ถูกมองเป็นเอ่อจุดจบนะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้
อืม
ปรับปรุงพัฒนาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย
การที่ข้อมูลที่เรามีเน้นย้ำเรื่องนี้บ่อยๆเนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นประเด็นที่แบบสำคัญมากๆ ต่อการพัฒนาของชุมชนมุสลิมยุคนั้น
แน่นอนครับ มันสะท้อนหลักการสำคัญเลยนะที่ว่าแม้แต่ในความผิดพลาดหรือความสูญเสียเนี่ย มันก็ยังมีคุณค่ามีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ การวิเคราะห์เหตุการณ์อูฮุดในมุมนี้ ชี้ให้เห็นถึงจะเรียกว่าวุฒิภาวะก็ได้นะครับ ในการยอมรับความจริง เผชิญหน้ากับมัน แล้วก็สามารถเปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนในระยะยาวได้
ถ้าอย่างนั้นสรุปจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเหตุการณ์ที่อูฮุดก็เลยเป็นมากกว่าแค่บันทึกการรบนะคะ แต่เป็นเหมือนกรณีศึกษาที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับการเชื่อฟังคำสั่ง วินัยในทีม แล้วก็ผลลัพธ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงเลยเมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่องความสำคัญของการทำตามแผน แม้สถานการณ์มันจะดูเหมือนคลี่คลายไปแล้วก็ตาม
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อนะครับ ว่าบทเรียนที่ได้จากความผิดพลาดครั้งใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งมันเกิดจากการตัดสินใจของคนแค่กลุ่มเดียวเนี่ย มันส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนวิธีคิด การวางแผน การสร้างวินัยในองค์กร หรือในสังคมวงกว้างในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง การเรียนรู้จากอดีตเพื่อเอามาปรับปรุงปัจจุบัน และอนาคตนี่แหละครับ คือประเด็นที่น่าสนใจมาก ไม่ใช่แค่ในบริบทประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมถึงการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในยุคสมัยของเราด้วย